เคยได้กลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือหอมๆตอนดึกๆไหมวันนี้เรามีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งชื่อยายบัว อยู่ริมคลองแสนแสบ
อ่า ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลอง บรรยากาศโคตรคลาสสิกเลย
ใช่เลย แต่ร้านนี้มีอะไรแปลกๆ คือแบบลูกค้าแน่นร้านตลอดเวลาเลยนะ ทั้งที่แดดร้อนเปรี้ยงๆอ่ะ
โห ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องมีของดีแน่
มีแน่ ของดีนะมีแน่ แต่มันมาพร้อมกับความลับที่น่าขนลุกสุดๆ เรื่องมันเริ่มที่ตัวละครชื่อวิน เป็นหลานชายที่ต้องมารับช่วงร้านต่อจากยายที่เพิ่งเสียไป
ๆ อ๋อ ก็คือรับมรดกมาว่างั้น
ประมาณนั้นแหละ แต่ประเด็นคือวินเกลียดการทำอาหารมาก แต่จำใจต้องทำเพื่อใช้หนี้ไง
อืม เข้าใจได้
แล้วความลึกลับทั้งหมดของร้านเนี้ย มันอยู่ที่หม้อน้ำซุปใบยักษ์ใบเดียวเลย ดำเมี่ยมไม่เคยล้างมา ห้าสิบ ปี
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบปีเลยเหรอ ไม่เคยล้างเลยเนี่ยนะ แค่คิดก็ยี้แล้วอะ
ใช่ แล้วคนที่แตะต้องหม้อนี้ได้อะมีแค่คนเดียว คือป้าเพนลูกมือคนสนิทของยาย ท่าทางแกจะดูน่ากลัวๆหน่อย ว่ากันว่าน้ำซุปในหม้อนี้กลิ่นมันหอมประหลาดมาก หอมหวานลึกๆ แต่ก็มีกลิ่นคาวจางๆ เหมือนสนิมเหล็กปนมาด้วย
โห ฟังดูไม่น่าไว้ใจเลยอะ
เรื่องมันก็เริ่มจากตรงนี้แหละ คืนแรกที่วินอยู่ร้านคนเดียว ตอนประมาณตีสอง เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากในครัว เป็นเสียงแบบ กึก กึก
เสียงอะไรอะ
เขาก็ไม่รู้ไง เลยตัดสินใจย่องไปดูเงียบๆ ภาพที่เห็นคือในครัวมันมืดสลัว มีแค่แสงจันทร์ส่องเข้ามาจาง
อือหือบรรยากาศมาเลย
ๆ แล้วกลิ่นน้ำซุปคืนนั้นอ่ะ มันแรงกว่าปกติมากจนเกือบจะเหม็นเลย แล้ววินก็เห็น ป้าเพนยืนอยู่หน้าหม้อซุปใต้แสงเทียนคนเดียว
ทำอะไรอะตอนตีสอง
แกกำลังพึมพำคาถาอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาแปลกๆ แล้วจุดที่พีคที่สุดก็คือ แกหยิบของอย่างหนึ่งออกมาจากถุงกระสอบสีดำ
ของอะไร
เป็นก้อนเนื้อสีแดงสดขนาดใหญ่มาก รูปทรงมันประหลาดประหลาดไม่เหมือนเนื้อหมูหรือเนื้อวัวที่เคยเห็น แล้วแกก็หย่อนมันลงไปในหม้อเลย
เฮ้ย เนื้ออะไรอะแล้วแล้วป้าพิมเห็นวินไหม
เหมือนจะเห็นนะ เพราะพอแกหย่อนเนื้อลงไปปุ๊บ แกก็หันขวับมาทันทีเลย เหมือนรู้ว่ามีคนแอบดูอยู่
โห แล้วไงอะ
วินตกใจจนทำลังโซดาล้มเสียงดังโครม ป้าเพนก็ตวาดถามว่ามาทำอะไร วินเลยต้องแทไปว่านึกว่ามีขโมยเข้าบ้าน
แล้วป้าแกว่าไง
ป้าเพนก็บอกแค่ว่า ลุกมาเคี่ยวเครื่องยาจีนเฉยๆ แล้วก็ไล่วินไปนอน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โคตรน่าสงสัยเลย
เช้าวันต่อมา วินก็ยังคาใจอยู่ เลยตัดสินใจว่าต้องลองชิมก๋วยเตี๋ยวของร้านดูให้รู้เรื่องไปเลย
เออ ต้องลองให้รู้
แล้วพอวินได้ชิมคำแรกเท่านั้นแหละ เรื่องบรรยายว่าเหมือนสมองเขาขาวโพลนไปหมดเลย มันอร่อยจนขนลุก
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยแบบที่เรียกว่าความนัว ที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ความสงสัยเรื่องเมื่อคืนหายไปหมดเลย เหลือแต่อาการแบบอยากกินอีก อยากกินอีกเรื่อยๆ
โห อะไรมันจะขนาดนั้น มันทำมาจากอะไรกันแน่เนี่ย
พอตั้งสติได้วินก็เริ่มสงสัยอีกครั้งไง เขาเลยแอบไปเช็คบัญชีของร้านดู
แล้วก็เจอ
เจอความผิดปกติเต็มๆเลย คือยอดขายของร้านเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว แต่ยอดสั่งซื้อเนื้อหมูเนื้อวัวจากเจ้าประจำอะ
ลดลงเหรอ
ลดลงไปเกือบครึ่งเลย
ชัดละ ไม่ใช่ละ
คืนนั้นวินเลยตัดสินใจซุ่มดูอีกครั้ง แล้วก็เห็นรถกระบะคันหนึ่งไม่มีป้ายทะเบียน ขับมาส่งของให้ป้าเพ็ญตอนดึก
มาส่งไอ้เนื้อนั่นแน่
ๆ ใช่เลย เป็นถุงกระสอบเหมือนเดิม แต่มีจังหวะหนึ่งที่คนส่งทำถุงตกพื้น แล้วปากถุงมันก็เปิดออก
แล้ววินก็เห็น
สิ่งที่โผล่ออกมาคือ ท่อนกระดูกขาวซีดที่มีข้อต่อเหมือน
เหมือนอะไร
เหมือนหัวเข่ามนุษย์
ไม่ใช่แล้ว นี่มันเนื้อคนชัดๆ แล้ววินทำไงต่อ แจ้งตำรวจไหม
ยัง คืนนั้นเขาฝันร้ายว่าตัวเองกำลังนั่งฉีกเนื้อศพกินอย่างเอร็ดอร่อย ตื่นมาคือทนไม่ไหวแล้วต้องรู้ความจริงให้ได้
เป็นเราเราก็ทนไม่ไหวหรอก
เขาเลยรอสบโอกาสตอนที่ป้าเพนไม่อยู่ แอบเข้าไปในห้องเก็บของหลังร้านที่ถูกล็อกกุญแจไว้ตลอดเวลา
กล้ามาก
พอเข้าไปได้นะ บรรยากาศในห้องมันเย็นเฉียบเหมือนเปิดแอร์เลย ผนังก็บุด้วยวัสดุเก็บเสียง แล้วก็มีตู้แช่แข็งขนาดใหญ่วางอยู่สองตู้
มีอะไรอีก
มีโหลแก้วใบใหญ่ๆหลายใบ ตั้งเรียงรายอยู่ บนโหลมีอวัยวะแปลกๆดองอยู่ข้างใน
อื้อหือ
วินตัดสินใจใช้มีดกรีดถุงกระสอบที่วางอยู่ในห้องดู แล้วสิ่งที่เจอคือชิ้นเนื้อส่วนสะโพกที่มีรอยสักยันต์ห้าแถว
โอ้โห ขนลุกเลย
ยังไม่หมด เขาหันไปมองฉลากที่แปะอยู่บนโหลแก้วใบหนึ่ง มันเขียนว่าหัวใจเด็กชายแปดขวบหวาน
โอ้โห โคตรวิปริตเลย แล้วไงต่อ ป้าเพนกลับมาหรือยัง
กลับมาพอดีเลย วินได้ยินเสียงป้าเพนกลับมาถึงร้านพอดี เขาเลยรีบเข้าไปซ่อนตัวหลังตู้แช่
ทันไหม
ทัน แต่ป้าเพนเดินเข้ามาในห้องแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ล็อกประตูขังวินไว้ข้างในนั้นเลย
อ้าว ซวยแล้วไง
วินถูกขังอยู่ในความมืดและความเย็นยะเยือก แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงเคาะดังมาจากข้างในตู้แช่แข็งอีกใบที่ยังล็อกกุญแจอยู่
เฮ้ย มีคนยังไม่ตายอยู่ในนั้นหรอ
วินรวบรวมความกล้าทั้งหมดไขกุญแจเปิดตู้แช่ใบนั้นออก
แล้วเจออะไร
ภาพที่เห็นคือ ชายคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ แต่เขาไม่มีแขนไม่มีขา
บ้าไปแล้ว
ใช่ ถูกเก็บไว้เหมือนเป็นปศุสัตว์มนุษย์อะรอให้ป้าเพนมาทยอยเฉือนเนื้อไปใช้
โหดร้ายเกินไปแล้ว
ชายคนนั้นร้องขอให้วินฆ่าเขาที ขอให้ช่วยปลดปล่อยเขาจากความทรมานนี้
แล้ววินทำไง
โชคดีมากที่ตอนนั้นไอ้จ้อย เด็กเสิร์ฟในร้านที่แอบสงสัยป้าเพนมานานแล้วเหมือนกัน ตามมาช่วยวินได้ทันเวลาพอดี
เออ ค่อยยังชั่วหน่อย
วินตัดสินใจการุญยฆาตชายในตู้แช่คนนั้น
โอ้โห
แล้วขณะที่วินกับจ้อยกำลังจะหนีออกจากห้อง ป้าเพนก็มายืนขวางประตูไว้
มาแล้วตัวจริง
แต่มาในสภาพที่แบบนุ่งกระโจมอก ผมเปียกน้ำเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ในมือถือมีดปังตอเล่มใหญ่
งานเข้าแล้วไง
ตอนนั้นป้าเพนไม่ใช่คนแก่อีกต่อไปแล้ว มีทั้งพละกำลังและความเร็วเหนือมนุษย์ ไล่ฆ่าทั้งสองคน
แล้วสู้ยังไงไหวอะ
ไม่ไหว แกเริ่มร่ายคาถาภาษาเขมร แล้วก็มีเงาสีดำร่างสูงใหญ่เหมือนเปรตโผล่ออกมาจากข้างหลังแก
เฮ้ย มีผีมาด้วยเหรอ แล้วจะรอดได้ยังไง
วินตัดสินใจสู้ตาย เขาถีบถังแก๊สให้ล้มลง แล้วก็ใช้ปืนจุดเตาแก๊ส จุดไฟเผาร้าน
เอาจริงดิ
ทั้งคู่หนีตายออกมาทางหน้าต่าง แต่ไอเงาเปรตนั่นมันยืดมือทะลุกองไฟออกมาคว้าข้อเท้าของวินไว้ได้
เชี่ยแล้วไงอะ
จ้อยวิ่งกลับมาช่วย ใช้ท่อนไม้ฟาดเข้าไปที่แขนของเปรตจนมันขาด แล้วทั้งสองคนก็หนีลงไปซ่อนตัวในคลองแสนแสบหลังร้านได้สำเร็จ
รอดแล้วสิ
ยัง ตอนที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำ เท้าของวินไปเหยียบโดนอะไรบางอย่างเข้าที่ก้นคลอง
อย่าบอกนะว่า
เป็นกองภูเขาโครงกระดูกมนุษย์นับร้อยที่ถูกทิ้งสะสมมานานหลายสิบปี
โอ้โห สวยซ้ำสวยซ้อน แล้วรอดมาได้ยังไง
วิญญาณอาฆาตของคนตายพวกนั้นตื่นขึ้นมา แล้วก็พยายามจะดึงขาทั้งสองคนลงไปใต้น้ำ
แล้ว
วินใช้ไหวพริบตะโกนขึ้นมาว่า คนที่ฆ่าพวกแกยังอยู่บนร้านนู่น ไปล้างแค้นมัน
ได้ผลล่ะ
ได้ผล พวกวิญญาณเปลี่ยนเป้าหมาย พุ่งกลับไปที่ร้านทันที วินกับจ้อยเลยหนีขึ้นมาจากน้ำได้ แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
แล้วป้าเพนล่ะ
ภาพสุดท้ายที่วินเห็น คือร่างของป้าเพนยืนหัวเราะอยู่กลางกองเพลิงบนชั้นสองของร้าน ขณะที่ถูกฝูงวิญญาณรุมถึง ก่อนที่ร้านทั้งหลังจะถล่มลงมาทับทุกอย่าง
โห จบซะที่
ยังไม่จบ วินหันไปเห็นลูกค้าประจำของร้านหลายคนยืนอยู่แถวนั้น มีอาการเหมือนคนลงแดงยาเสพติด กรีดร้องโหยหวนอยากจะกินก๋วยเตี๋ยว
หมายมาว่าไง
วินถึงได้ตระหนักว่าคำสาปมันไม่ได้จบที่ป้าเพนแต่มันอยู่ในตัวของลูกค้าทุกคนที่ได้กินเข้าไป รวมถึงตัวเขาเองด้วย
น่ากลัวมาก
สามเดือนต่อมา คดีนี้ดังไปทั่วประเทศ แต่สำหรับวินฝันร้ายมันเพิ่งจะเริ่มต้น
เขาเป็นอะไร
วินผอมโซลงเรื่อยๆ กินอาหารปกติไม่ได้เลย ร่างกายปฏิเสธทุกอย่าง แล้วก็ต้องทรมานจากความหิวโหยตลอดเวลา
แล้วจ้อยล่ะ
จ้อย ทนความรู้สึกนี้ไม่ไหวจนผูกคอตายไปแล้ว
โห แล้ววินจะทำยังไงต่อไปอ่ะ
คืนหนึ่ง วินทนความหิวไม่ไหวจนสติเริ่มเลือนลาง แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของป้าเพนที่เคยพูดไว้ได้ สูตรมันอยู่ในสายเลือด
ในสายเลือด
วินตัดสินใจหยิบมีดขึ้นมา กรีดแขนตัวเอง แล้วก็
อย่าบอกนะ
ดื่มเลือดของตัวเอง แล้วรสชาติที่หอมหวานกลมกล่อมที่เขาโหยหามาตลอดสามเดือน มันก็กลับมา ความทรมานทุกอย่างหายไปเป็นปลิดทิ้ง โอ้โห วินเข้าใจทุกอย่างแล้ว เขาคือผู้สืบทอดคำสาปคนต่อไป เรื่องมันจบลงที่ภาพวินมองเงาตัวเองในกระจก แววตาของเขาเปลี่ยนไปเป็นแววตาของผู้ล่า
ไม่นะ
เขายิ้มอย่างเย็นชาแล้วก็พึมพำกับตัวเองว่า เปิดร้านใหม่ดีกว่า คราวนี้จะปรุงให้สุดฝีมือเลยยายจ๋า ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลง แล้วก็มีแค่เสียงสับบางอย่างดังขึ้นมา ปัง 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 คืนนี้ถ้าได้กลิ่นก๋วยเตี๋ยวหอมๆลอยมาจากข้างห้องตอนดึกๆ ก็อย่าเผลอไปเคาะประตูขอลองชิมล่ะ
ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากในวันนี้ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าสุดสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ